สัมปชัญญะหลายขึ้นบัดนี้ โดยการเดินจงกรมบังนั่งสมาธิบัง เฮาฝึกฝนอบรมสติ สัมปชัญญะขึ้นมาหลายเฮาฮู้ทันมันบัดนี้ ความสุขเกิดขึ้นมาเฮาก็ฮู้จักทันมัน ว่าจิตของเฮาในขณะนี้เกิดสุขเขาเวทนาขึ้นมาแล้ว เฮาจักทันมันราคานุสัยนี้ มันก็ทุเลาเบาบางลงเลยในขณะนั้น ถ้า ผัสสะแล้วบานนี้ถ้าเกิดทุกข์ขึ้นมาบานถ้าคงจักทันมันอีกว่าจิตของเฮาในขณะนี้เกิดทุกข์ขึ้นมาแล้ว เกิดทุกขเวทนาขึ้นมาแล้ว ปฏิฆานุสัยก็ทุเลาเบาบางลงอีกเด้อบานนี้ มันก็พร้อมในการที่จะลดลงคือกันได้กิเลสถ้าเฮาปฏิบัติกับมันถือ ถ้าเฮาปฏิบัติกับมันบ่ถือมันก็พร้อมในการที่จะพอกพูนขึ้นมาหลายกว่าเก่า ก็คนตายไปแล้วสิไปตกนรกหลายไปเกิดเป็นสัตว์